สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ พบกับ MI Sport ครับ กีฬาไทยก็ต้องดูกีฬานอกก็ต้องเอาครับ คลิปนี้ยังคงพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานที่โรนัลโดเพิ่งทำลายสถิติยิงประตูสูงสุดในเกมระดับทีมชาติไปนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของเบอร์เสื้อครับ ก่อนไปรับชมรับฟังก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ เรื่องของโรนัลโดครับ อย่างที่แฟนบอลทราบกัน หลายคนรอฟังประกาศอย่างเป็นทางการว่าโรนัลโดจะได้หมายเลขเสื้อเบอร์อะไรกันแน่ ซึ่งที่สุดแล้วสโมสรก็ประกาศว่าโรนัลโดครับจะใส่เสื้อหมายเลข เจ็ด ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก่อนหน้านี้แฟนบอลก็กังวลแล้วก็หาข้อมูลกันยกใหญ่ครับว่าจะเป็นไปได้ไหมที่คาวานี่จะสละเสื้อเบอร์ เจ็ด ให้กับโรนัลโด เพราะต้องไม่ลืมว่าคาวานี่เนี่ยลงทะเบียนแล้วก็ใส่เสื้อเบอร์ เจ็ด ลงสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วในเกมพบกับวูฟแฮมตันแต่ช่องว่างมันจังหวะมันพอเจาะพอดีเลยนะครับ เมื่อดานิเอลเจมส์ปีกทีมชาติเวลส์ย้ายไปอยู่กับลีดส์ทำให้เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ของแมนยูว่างลง และมันก็ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรที่สลับซับซ้อนนะครับ เมื่อเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ว่างอยู่ คาวานี่ก็เปลี่ยนไปใส่เบอร์ ยี่สิบเอ็ด ของดานิเอลเจมส์แล้วก็ให้โรนัลโดใส่เบอร์ เจ็ด ซึ่งก็ถูกต้องตามกฎของพรีเมียร์ลีกครับ ไม่ได้มีข้อโต้แย้งให้ถกเถียงอะไร แฮปปี้กันทุกฝ่ายครับ คาวานี่ปกติใส่เบอร์ ยี่สิบเอ็ด กับทีมชาติอุรุกวัยอยู่แล้ว ส่วนแมนยูครับ ก็ได้เบอร์ เจ็ด ให้กับโรนัลโดสมใจอยาก เพราะนั่นคือเบอร์ที่เป็นไอคอนของสโมสรระดับโลกอย่างแมนยูอยู่แล้ว อันนี้ต้องขอบคุณน้ำใจแล้วก็ขอบคุณใจจริงๆของเอดิสันคาวานี่ครับ ที่ยอมมอบเสื้อเบอร์ เจ็ด ที่เขาเป็นเจ้าของอยู่นะครับ ให้กับโรนัลโดยังนึกไม่ออกเหมือนกันนะครับ กับข่าวตอนแรกที่บอกว่าโรนัลโดอาจจะใส่เสื้อเบอร์ ยี่สิบแปด ลองนึกภาพตามกันนะครับ เบอร์ ยี่สิบแปด กับโรนัลโด มันน่าจะไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะ แม้ว่าตัวเขาจะเคยใส่เสื้อเบอร์นี้สมัยตอนเป็นดาวรุ่งให้กับสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ และที่สำคัญครับ โรนัลโดใส่เสื้อเบอร์ เจ็ด รับรองได้ว่าสร้างรายได้นอกสนามให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างมหาศาลแน่นอนครับ ซึ่งเว็บไซต์ทางการของแมนยูลงข่าวปุ๊บก็แปะลิงก์ให้แฟนบอลได้กดสั่งเสื้อสั่งซื้อทันทีครับ คาดว่าน่าจะขายดีไม่แพ้เสื้อของเลโอเนลเมสซี่กับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงเลยทีเดียว เงินเข้ากระเป๋าสโมสรล้วนๆแบบนี้ เป็นการตลาดที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับสำหรับแมนยู ส่วนที่บ้านเราห้างสรรพสินค้าเปิดแล้ว แฟนบอลชาวไทยก็เข้าไปหาซื้อเสื้อได้ครับตามช็อปชั้นนำทั่วประเทศครับ อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของโรนัลโดครับมีข่าวว่า ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยอาจจะได้กลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมของแมนยูเร็วกว่ากำหนดเดิมครับ เพราะว่าหลังจากที่โปรตุเกสเอาชนะไอร์แลนด์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง ด้วยประตูชัยจากโรนัลโดจังหวะโหม่งนะครับ จังหวะนี้เขาดีใจแล้วก็ถอดเสื้อออก นั่นหมายความว่าเจ้าตัวจะโดนใบเหลือง ทำให้เกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดหน้าที่จะพบกับอาเซอร์ไบจานในวันที่ เจ็ด กันยายน โรนัลโดจะลงสนามไม่ได้ครับ เฟอร์นันโดซานโตสเลยให้โรนัลโดครับบินกลับแมนยูได้เลยครับส่วนแมตช์อุ่นเครื่องกับกาตาร์ในวันพรุ่งนี้ครับวันเสาร์ที่ สี่ กันยายนก็จะไม่มีความจำเป็นอะไรที่ต้องใช้โรนัลโด ข่าวดีก็เลยตกกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เพราะว่า ซี อาร์ เซเว่น ก็ได้กลับมาพักกลับมากักตัวล่วงหน้าเพื่อเตรียมตัว ลงสนามไปยิงประตูนิวคาสเซิลครับในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนี้อย่างแน่นอน เอาละครับวันนี้คลิปนี้ก็ครบถ้วนสำหรับข่าวของโรนัลโดลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ ชมพรีเมียร์ลีกสดๆ สามร้อยแปดสิบ แมตช์ที่นี่ที่เดียวที่ True Vision